สวัสดีค่ะ เจอกับแม่ฟ้าพยากรณ์ค่ะนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะทำสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อชาวราศีพฤษภนะคะ เป็นการอ่านดวงประจำเดือน กุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะนะคะ เดี๋ยวอ่านดวงกันก่อนเนาะนะคะ อ่านตามดวงดาวก่อนเนาะนะคะสำหรับราศีมิถุนค่ะนะตีพูดถูกผิดไปหรือเปล่าราศีมิถุนค่ะไม่ใช่พฤษภเนาะนะคะ ตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ไปเลยนะคะ จังหวะการงานนะคะก้าวหน้าขึ้นมากขึ้นนะคะ สิ่งที่ตั้งหวังเอาไว้นะคะ ชาวมิถุนค่ะได้ดังใจปรารถนาแน่นอนเลยค่ะ บางคนที่รอคอยเรื่องการสมัครงานการเรียกชื่อนะคะ หรือรอลูกค้าติดต่อกลับมาได้ได้ได้รับการติดต่อแน่นอนค่ะนะคะ ก็ยังมีดวงดาวอื่นๆนะคะ ที่จะทำให้มีความเหน็ดเหนื่อยแต่เหน็ดเหนื่อยแล้วคุ้มค่ะนะคะ คุ้มค่า คุ้มค่ากับการรอคอยค่ะนะคะ การที่เหน็ดเหนื่อยนั้นยังมีข่าวดีรออยู่นะคะ การที่สร้างสรรค์งานมาแล้วนะคะ แล้วก็รอว่าจะได้รับการอนุมัติไหมโครงการต่างๆ ได้แน่นอนค่ะนะคะ แล้วก็สำหรับเรื่องการเงินนะคะ ก็เป็นเดือนที่ยังมีความวุ่นวายคุกรุ่นอยู่บ้างนะคะ แต่สำหรับการเงินน่ะต้องอาศัยเวลาสักระยะหนึ่งนะคะ ดวงดาวนะคะยังไม่โดดเด่นเรื่องการเงินนะคะ ส่วนสำหรับเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะ ตัวแทนนายหน้านะคะ การได้รับมรดกส่วนแบ่งต่างๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าได้มาก็คือได้เงินไปอุดหนี้อุดสินของตนเองนะคะ ก็ยังไม่ลอยตัวสักเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องสถานภาพทางด้านการเงินนะคะ การเงินนะคะ ถ้าหากมีการลงทุนนะคะทำให้งอกเงยขึ้นมาได้ค่ะนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ เป็นจังหวะที่ไม่ค่อยจะลงตัวสักเท่าไหร่นักสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วต้องพยายามประคับประคองนะคะ พูดจาความรักกันให้ดีๆ พูดจาภาษาน้ำผึ้งกันไว้นะคะ มีอะไรก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยค่อยๆพูดกันไปนะคะส่วนคนที่ยังโสดนะคะ ก็ใจเย็นๆก่อนนะคะ จะยังไม่เจอคนที่ใช่นะคะ ในเวลาที่ใช่นะคะ ยังไม่ใช่เวลาที่ใช่ค่ะนะคะ ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีนักนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะ ก็ต้องเตือนไว้เลยนะคะโรคภัยไข้เจ็บสำหรับชาวมิถุนมีแน่นอนค่ะนะคะ โอเคค่ะนะคะเราเรื่องดาวไปแล้ว เรามาดูเรื่องไพ่กันค่ะนะคะไพ่ยิปซีนะคะ ไพ่ยิปซีของชาวราศีมิถุนจะประจำเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอเคค่ะนะคะ มาดูกันนะคะ ตนุ อดุมพะ สาชะพันธุ บุตตะอริปัตนิมรณะ สุภกรรมราภะวินาศนะ โอเคค่ะนะคะ สำหรับชาวราศีมิถุนนะคะไพ่ใบแรกนะคะไพ่ตัวตนค่ะนะคะ งานเต็มๆเลยค่ะนะคะ งานเข้ามาตรุ่มๆเลยค่ะนะคะ แล้วก็งานจะได้งานจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ การเงินการทองจะได้มาจากการทำงานนะคะ สิ่งที่เฝ้ารอเฝ้าฝันเอาไว้จะได้ดังใจปรารถนานะคะ จะมีการต่อยอดมีการลงทุนนะคะ มีการลงทุนมีการเดินหน้านะคะ ได้โปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ ปัญหาที่เกินไม่เข้าคายไม่ออกก็บอกได้เลยเรื่องความรู้สึกของตนเองนะคะ แต่ไพ่บทสรุปดีงามพระรามสี่ค่ะนะคะ จะได้โชคดังใจปรารถนาจะได้เงินนะคะ แล้วก็จะได้รับความช่วยเหลือค่ะนะคะ โดยรวมแล้วนะคะ ราศีมิถุนไม่ขี้เหร่เลยค่ะนะคะสำหรับใครอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะมาสเตอร์ฟ้าแปดแปดแปดนะคะ ศูนย์ เก้า สอง อง ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ยินดีให้คำปรึกษาค่ะนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วก็จะลงให้เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ